ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องฟองปายนะคะมื้อนี้กะ มากินข้าวเที่ยงกันก่อนสิไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องมาเบิ่งว่าพี่น้องอ่ามาเบิ่งว่าสาววานรพาพี่น้องกินหยังมื้อนี้ได้ต้มเส้นเด้อค่ะพี่น้องจะกินอีหยังหนาวๆเนาะสาววานรก็บ่ค่อยสำบายพี่น้องเป็นหวัดอีกแล้ว เป็นหวัดอีกแล้วค่ะหวัดกินอีกแล้วก็เลยอยากกินอีหยังร้อนๆเนาะพี่น้องต้มเส้นนะคะเนี่ย นี่ น้ำโอลัวค่ะใส่ตีนไก่นะคะตีนไก่ลูกชิ้นแล้วก็ มีอันผักเฮาก็สิมีอัน อันถั่วงอกนะคะพี่น้องแล้วก็ต้นหอมค่ะแล้วก็มีแรดิชนะคะมีแรดิชนิดนึงค่ะพี่น้องมากินน้ำสาววานรแซ่บๆพี่น้องก่อนสิกินน้ำกันแซ่บๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจสาววานรด้วยค่ะพี่น้องหักกันน้อยๆนะคะแต่หักกันไปงอกค่ะ มาเด้อพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวมากินต้มเส้นน้ำสาววานรค่ะ นี่คิดอยากค่ะร้อนๆ เนาะบ่ค่อยสำบาย ค่ะพี่น้อง มาค่ะ อืม ผู้ใดบ่กินตีนไก่ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ของกินง่ายๆ เส้นเหนียวนุ่ม สาววานรกินตามังกรเด้อค่ะ ก็เดี๋ยว ให้พวกกินตีนไก่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เปื่อยดีขนาดค่ะตุนหลายตุนเป็นชั่วโมง ใส่ถั่วงอกเนาะ อยู่อำเภอสาวานอนแสบไปเด้อเลยเนี่ยไปบ้านนอนกับไปกินแล้วพี่น้องในตลาดบ้านนอน ในตลาดสด อากาศเปลี่ยนแปลงก็เป็นเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ตุ๋นน่องไก่ใส่น้ำค่ะ <coughs> เสียงก็อยากแหบๆไปเด้อพี่น้อง อย่าว่ากัน แซ่บพี่น้อง ปรุงตามใจชอบเลย ใส่กระเทียมพร้อม กินร้อนๆมีแห้งเนาะพี่น้อง <coughs> โล่งคอเดียว พอดี วันเสาร์ได้เข้าไปในเมืองค่ะ ก็เลยไปได้ซื้อน้องงอก อืม เพื่อครับ <coughs> กินร้อนๆแล้วโล่งคอพี่น้อง อากาศเปลี่ยนค่ะเยอรมัน อาทิตย์นี้หนาวลง อืม เฮ็ดให้คนปรับสภาพนำบ่ทันแล้วก็เป็นหวัดพี่น้องแม่นหยังดอกทั้งฝนตก ฝนตกแน่ หนาวแน่ ร่างกายคนเฮาเนาะพี่น้อง ปรับนำบ่ทัน อยู่นี่กินตามังกรค่ะวุ้นเส้นก็พอกินอยู่พี่น้อง ของเพิ่นก็เหนียวอยู่ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามากินนำกันพี่น้องกินจนเบิด <coughs> หิวข้าว แล้วก็สิกินยาพี่น้องแล้วก็สิไปเฮ็ดงานจังไดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะมากินนำกันแซ่บๆคลิปหน้าพี่น้องจังไดก็ขอขอบ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเนาะแล้วก็มาเบิ่งในคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย